สิริโภคานมาสโย แปลว่าสิริหรือความดีเนี่ยเป็นที่อาศัยแห่งโภคทรัพย์ สิริคือความดีเป็นสีทรัพย์อเนกนับโภคาอยู่อาศัย ทรัพย์กับสีมีอยู่คู่กันไปถ้าสีไร้สินทรัพย์ก็กลับกลาย เป็นมนุษย์อุตส่าห์รักษาสีให้ความดีเพิ่มพูนไม่สูญหายเจริญสีมีทรัพย์ไม่อับอายแสนสบายสุโขด้วยโภคี พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีเอกจังหวัดระยองประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ
วันนี้มีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังกันหลายเรื่องด้วยกัน เดี๋ยวเอาเรื่องของหมอชีวกโกมารภัจก่อนเพราะว่าท่านเป็นบิดาของวงการแพทย์ ในภาคตะวันออกของโลกเนี่ยนะครับ ชีวิตของท่านน่าศึกษาเพราะว่า หมอชีวกโกมารภัจนี่นอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ทางการแพทย์แล้ว ท่านยังเป็นแพทย์หลวง ประจำพระองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และประจำตัวพระมหากษัตริย์ที่มีชื่อว่าพระเจ้าพิมพิสารอีกด้วย นอกจากจะมีความสามารถแล้วยังมีบุญอย่างสูงส่งอีกมาก แต่กว่าจะมีวันนั้นท่านผู้ฟังชีวิตหมอชีวกโกมารภัจนี่ผ่านความลำเค็ญ ปราชญ์บางท่านถึงกับกล่าวไว้ว่าชีวิตหมอชีวกเนี่ยเป็นชีวิตที่น่าสังเวชแล้วก็ชื่นชมไปพร้อมๆกัน อ่ะน่าสังเวชยังไงครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ตามประวัติ ระบุว่า หมอชีวกโกมารภัจนี่เป็นลูกของนางคณิกา หรือว่านางหญิงนครโสเภณีที่มีชื่อว่าสารวดี สารวดีจะเป็นหญิงงามเมือง หญิงงามเมืองนี่สมัยนั้นเนี่ย ไม่ใช่อาชีพต่ำต้อยนะครับคือเป็นผู้หญิงที่งามที่สุดในเมืองเนี่ย ถึงจะได้รับตำแหน่งนี้ นะครับ อาชีพของเธอในสมัยพุทธกาลนั้นขึ้นชื่อลือชากันมากว่ามีเกียรตินำรายได้มหาศาลมาสู่รัฐมคธ จะด้วยความบังเอิญหรืออย่างไรก็แล้วแต่ในเวลาต่อมาปรากฏว่านางเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา ทีนี้พอคลอดแล้ว ก็ปรากฏว่าได้ลูกชายหล่อนก็สั่งให้เอาไปทิ้งเสียแต่กองขยะนอกเขตกำแพงเมือง ที่ต้องทำอย่างนั้นก็เพราะลูกชายจะต้องเอ่อคือ อาจจะก่อปัญหาให้กับอาชีพของเธอ นะ ก็เลยเอาไปทิ้งซะเลย แต่ยังไงก็ตามคนเราลงไม่ถึงที่ตายก็ไม่วายชีวาวาสนะ เช้าตรู่วันนั้นปรากฏว่าเจ้าฟ้าชายอภัยซึ่งเป็นราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร เสด็จเลียบพระนคร เท้าเธอก็เสด็จมาตามเส้นทางนั้นแรงสังหรณ์อะไร บางอย่างให้มุ่งสู่ประตูพระนครทางทิศเหนือ พอโผล่พ้นประตูเมือง ก็เห็นฝูงแร้งกาบินว่อนร้องกันจอกแจกเซ็งแซ่เหนือกองขยะ ด้วยความสงสัยก็ พระองค์ก็เข้าไปดูใกล้ๆ พอเห็นเป็นทารกน้อยก็ตรัสถามมหาดเล็กว่าตายหรือยังทหารทหารก็บอกยังไม่ตายพระเจ้าค่ะ คงจะเป็นด้วยบุญญาธิการแต่ปางก่อนหรือไม่ก็ด้วยมนุษยธรรมในใจของพระองค์ เจ้าฟ้าชายอภัยก็ได้รับเอาทารกน้อยมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และขนานนามว่าชีวกซึ่งหมายความว่ายังไม่ตาย เมื่อโตเป็นหนุ่ม พอขึ้นสู่วัยรุ่นชีวกก็เริ่มถูกล้อเลียนหาว่าเป็นลูกไม่มีพ่อบางละกำพร้าแม่บางละ พ่อแม่ไม่รู้อยู่ไหน แม้จะอดทนแค่ไหน ใครก็คงจะทนไปไม่ได้นานเท่าไหร่ที่จะยอมให้คนอื่นทิ่มแทงด้วยปากอยู่ทุกวี่ทุกวัน การเป็นลูกกำพร้านั่นเองก็กลายเป็นปมด้อยที่คอยกัดกร่อนหนุ่มน้อยชีวกให้กระอักกระอ่วนและสมเพชชะตาชีวิตของตัวเองเป็นที่สุด แล้วในวันหนึ่ง ชีวกก็ตัดสินใจไปจากสภาพสังคมที่ถูกหยามหมิ่นนั้นมุ่งหน้าไปสู่ตักกศิลา โดยแอบเล็ดลอดหนีไปกับคาราวานพ่อค้าเกวียน ถึงแม้ตัวเองจะเป็นถึงลูกบุญธรรม เป็นราชบุตรบุญธรรม แต่การมาโดยพละการอย่างนี้ ชีวกก็ไม่อาจจะอ้างสิทธิพิเศษอะไรได้เมื่อไม่มีเงินก็ต้องเอาแรงงานเข้าแลก ในที่สุดอาจารย์ก็ใจอ่อนยอมถ่ายทอดวิชาให้ จากวันนั้นผ่านพ้นไปได้เจ็ดปีวิชาที่ชีวกตั้งหน้าเรียนอย่างไม่ระย่อท้อถอยก็คือการแพทย์ ตอนเย็นวันหนึ่ง ชีวกก็เอ่ยถามอาจารย์อาจารย์ครับเมื่อไหร่ผมจะจบสักทีเอ่ยชีวกเอ้ย วิชาการแพทย์เนี่ยต่อให้เรียนทั้งชีวิตก็เรียนไม่จบอะลูก เออแต่ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะจบหลักสูตรก็ได้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เจ้าจงเข้าไปในป่าไปค้นดูให้ทั่วสิว่ามีพืชชนิดไหนบ้างที่ใช้ทำยาไม่ได้ ชีวกก็รับคำด้วยความกระยิมและ รุ่งขึ้นก็มุ่งหน้าเข้าป่า ไปกับศิษย์ร่วมสำนักนับร้อยซึ่งไปสอบเหมือนกัน ค้นกันอยู่จนเย็นย่ำศิษย์ร่วมสำนักก็พากันทยอยกลับ กลับมาหมดทุกคนเลยยกเว้นหนุ่มนักเรียนแพทย์ที่มีชื่อว่าชีวกเท่านั้นอ่า ทุกคนต่างหอบพืชหอบสมุนไพรติดมือคนหนึ่งเป็นฟ้อนใหญ่ๆแต่ชีวกกลับออกมามือเปล่าเพื่อนๆก็มองด้วยสายตาดูแคลนแล้วก็หมิ่นหยามอยู่ในทีอ่า ก็นับว่าคราวนี้ศิษย์คนโปรดของอาจารย์นี่หมดน้ำยาซะแล้ว อ่าไม่สามารถจะหาพืชที่ไม่ไม่ไม่มีคุณภาพที่จะใช้เป็นยาได้เลยสักต้น เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพอมาพร้อมกันอาจารย์ก็ถามชีวกเธอทำไมไม่ได้อะไรติดมือมาเลยฮะ เอออาจารย์ครับ ผมค้นจนทั่วป่าแล้วอ่ะ ไม่มีพืชหรือว่าต้นไม้ชนิดไหนเลยที่ใช้ทำยาไม่ได้ทุกอย่างล้วนเป็นยาได้ทั้งนั้นเลยครับ ชีวกตอบฉาดฉานมือประสานตรงหน้าตักใจก็เต้นตึกตักไม่เป็นสัม คอยฟังอย่างจดจ่อว่าผลจะออกมายังไง อาจารย์ก็หน้าตาแช่มชื่นเชียว เออชีวก เป็นอันว่ามีเธอคนเดียวเท่านั้นที่จบหลักสูตรพรุ่งนี้เธอกลับบ้านได้ ชีวกก็ตรงเขากราบแทบเท้าอาจารย์รุ่งขึ้นก็กลับบ้านมือเปล่าอาจารย์ไม่มอบอะไรให้เป็นพิเศษนอกจากบอกว่า เธอน่ะเรียนมาเจ็ดปีแล้วจากนี้ไปเธอจะเห็นผลของสิ่งที่เธอเรียนมา เป็นอันว่าชีวกต้องกลับบ้านมือเปล่าแต่ว่าในสมองและสองมือนั้นเต็มไปด้วย ความเป็นแพทย์ ดังนั้นก่อนที่ชีวกหมอหนุ่มจะกลับมาถึงรัฐมคธ ทุกคนที่อยู่ในเมืองต่างรู้จักชื่อแล้วแล้วก็รอคอยการกลับมาของเขาอยู่ก่อนแล้วด้วยความชื่นชม แล้วก็อยากจะรู้จักโดยเฉพาะคนเจ็บคนป่วยก็รอ ให้ชีวกกลับมา ด้วยสมองและสองมือนั่นเอง ทุกคนจึงเรียกเขาว่าชีวก โกมารภัจ ชีวกหมอเทวดา พืชทุกชนิดไม้ทุกต้นไม่มีชนิดไหนเลยที่ใช้ เป็นยาไม่ได้ คนทุกคนในโลกไม่มีคนไหนที่ไม่มีความสำคัญ ในตัวคุณต้องมีของดีอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง จงค้นหาความถนัดจัดเจนของตัวแล้วฝึกฝนให้มันเต็มศักยภาพให้เต็มที่และให้ดีที่สุดครับ เหมือนอย่างที่หมอชีวกค้นหาต้นยานั่นแหละครับ พอพูดถึงต้นไม้ที่เป็นยาท่านผู้ฟังศาสตร์อายุรเวทของอินเดีย ได้กล่าวถึงประโยชน์ของมะรุมไว้มากมาย ใบมะรุมนั้นช่วยป้องกันและรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้กว่าสามร้อยโรค ซึ่งการแพทย์แผนปัจจุบันก็ยอมรับกันแล้วปัจจุบันมีผลการวิจัยมากมายจากต่างประเทศที่พบว่ามะรุมมีคุณประโยชน์ในการรักษาโรคจนได้ชื่อว่าต้นไม้แห่งชีวิตหรือว่าต้นไม้มหัศจรรย์ ใบมะรุมเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับอาหารอื่นๆน้ำหนักเท่าๆกันกรัมต่อกรัมเนี่ย โปรตีนเนี่ยเฉพาะโปรตีนเนี่ยสูงกว่านมสดสองเท่า วิตามิน เอ บำรุงสายตามากกว่าแครอทสี่เท่า วิตามินซีมากกว่าส้มเจ็ดเท่า มีแคลเซียมมากกว่านมสี่เท่า มีโพแทสเซียมมากกว่ากล้วยสามเท่า ปัจจุบันอินเดียแล้วก็ประเทศที่อยู่ในแอฟริกาเช่นเอธิโอเปียแทนซาเนีย เป็นประเทศที่เอามะรุมมาเป็นอาหารที่ใช้บริโภคทั้งคนทั้งสัตว์แล้วก็ทำเป็นอาหารเสริมทำเป็นยาส่งขายทั่วโลก รวมทั้งส่งมาขายในประเทศไทยของเรา ไม่ว่าน้ำมันมะรุมใบมะรุมหรือแม้แต่เมล็ดที่ทำเป็นแคปซูล ส่วนใหญ่จะนำเข้าจากอินเดีย ประเทศไทยของเราปลูกกันน้อยเรียกว่าหาทำยายากว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีใครรู้ถึงคุณค่าและประโยชน์อันมากมายของมะรุม ขาดซึ่งข้อมูลที่จะมาเผยแพร่ให้ประชาประชาชนทั่วไปได้รับรู้กันมาก่อน ที่เรารู้จักมะรุมกันมาแต่ก่อนก็เรื่องแกงส้มมะรุมกันอย่างเดียว โดยเอาฝักมะรุมที่ไม่แก่ไม่อ่อนเนี่ยมาทำแกงส้มอร่อยอ่า กินได้ทั้งดูดเนื้อและเม็ดจากตัวฝัก สรรพคุณยาโบราณกล่าวว่าเปลือกต้นมะรุมนี่มีรสร้อนรับประทานเป็นยาขับลมในลำไส้ทำให้ผายลมหรือว่าเรอ คุมธาตุอ่อนๆคือตัดต้นลมได้ดีมาก รากมะรุมมีรสเผ็ด หวานขม แก้บวมบำรุงไฟธาตุส่วนแพทย์ชนบทเขาใช้เปลือกมะรุมสดๆตำบุบพอแตกๆแล้วอมไว้ข้างแก้มแล้วดื่มสุรานะ เขาบอกมันทำให้เมาช้าว่าอย่างนั้น ส่วนทางด้านของไสยศาสตร์นี่กาฝากมะรุมครับนะ กาฝากมะรุมคืออะไรกาฝากมะรุมก็คือต้นไม้อื่นที่ขึ้นอยู่บนกิ่งก้านของมะรุม ซึ่งเกิดจากเมล็ดพันธุ์ที่นกกากินมาแล้วก็ถ่ายไว้บนต้นมะรุมเสร็จแล้ววันดีคืนดี น้ำอากาศเหมาะเจาะบริบูรณ์มันก็งอกเจริญเติบโตขึ้นมาโดยยึดเอาต้นมะรุมนั่นแหละเป็นแม่ ดูดเอาน้ำเลี้ยงแล้วก็อาหารจากต้นมะรุมมาเลี้ยงตัวเองกลายเป็นส่วนของต้นมะรุม ไม่เหมือนกับต้นกล้วยไม้ที่ขึ้นอยู่บนต้นไม้ซึ่งถือเป็นตัวใครตัวมันแยกออกจากกันได้ง่าย แต่กาฝากมะรุมนั้นแยกจากกิ่งก้านต้นมะรุมไม่ได้ อยากได้ก็ต้องตัดกิ่งมะรุมเอามาทั้งกิ่งเลยนะ บางคนก็ซื้อไปบูชาไว้ที่บ้านเลย เขาบอกว่าชื่อมันดีอ่า ค้าขายนี่คนมีคนมามารุมมาต้มซื้อของกันเยอะแยะว่าอย่างนั้น พอชื่อมะรุมอ่า แต่ว่าถ้ามีกาฝากมะรุมแล้วต้องทำตัวดีๆนะนะถ้าทำตัวไม่ดีเที่ยวเกะกะระราน เดี๋ยวไม่ช้าก็โดนมะรุมครับครับรับรองเจอแน่ถ้าทำตัวไม่ดีนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
วันนี้จะเล่าถึงเรื่องของ สมุนไพรครับ สมุนไพรที่ทรงคุณประโยชน์และมีค่าอยู่ในตัว ไม่ว่าจะถูกนำมาใช้หรือถูกละเลยทอดทิ้งตามสภาพธรรมชาติก็ตาม การที่มนุษย์รู้จักนำสมุนไพรมาใช้เป็นประโยชน์เป็นยาหนึ่งในปัจจัยสี่นั้น ก็ได้แสดงถึงความรอบรู้ในธรรมชาติ ของต้นไม้นานาชนิด ความรอบรู้นี้ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับถึงขั้นเป็นศิลปะวิทยาด้านสมุนไพร บ่งบอกถึงอารยธรรมของแต่ละชนชาติ จากประวัติศาสตร์สมัยพุทธกาล มีการบัญญัติและกล่าวถึงสมุนไพรในพระไตรปิฎกเช่นก้านบัวขมิ้นขิงดีปลีสมอมะขามป้อมมหาหิงเป็นต้น รวมทั้งเรื่องราวของหมอชีวกโกมารภัจจ์ปรมาจารย์แพทย์แผนโบราณ คนไทยมีความศรัทธาและใช้ยาสมุนไพรแผนโบราณมา โดยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนแล้วก็อินเดีย เข้ามาพร้อมๆกับการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ประเทศไทยมีตำรายาแผนโบราณเป็นจำนวนมากที่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้อง ทั้งทางด้านตำรับยาและสรรพคุณ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าให้จารึกไว้ณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ตำรายาแผนโบราณเหล่านี้ได้รับการตรวจสอบอีกครั้งในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อโรงเรียนแพทย์เปิดสอนครั้งแรกปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ที่โรงพยาบาลศิริราชพยาบาล ใช้ยาสมุนไพรตามแผนโบราณทั้งหมด ต่อมาพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จึงมีการใช้ยาฝรั่งคือยาแผนปัจจุบัน ด้วยความสะดวกต่อการเตรียมยาเก็บยาแล้วก็จ่ายยาสำเร็จรูปแผนปัจจุบันนี้ สะดวกกว่ายาปรุงแผนโบราณ ยาสมุนไพรก็เลยถูกลืมแล้วก็เลิกใช้ไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เองเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้วิทยาการเกี่ยวกับ สมุนไพรและการแพทย์แผนโบราณต้องหยุดชะงักกระจัดกระจาย แล้วก็ขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง กาลเวลาถึงแม้จะผ่านไปแต่คุณค่าของสมุนไพร ที่อยู่คู่โลกมานานแสนนาน ทำให้มนุษยชาติต้องหันกลับมาใช้ เมื่อวงการแพทย์ปัจจุบันเริ่มประจักษ์ถึงอันตรายจากฤทธิ์ข้างเคียงของยาแผนปัจจุบัน ซึ่งมาปรากฏในระยะหลังๆ ประกอบกับการวิจัยค้นคว้าพบตัวยาใหม่ๆจากสมุนไพรต่างๆแล้วก็หันกลับมาผลิตยาจากสมุนไพรเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ ตั้งแต่ผลิตยารักษาโรคความดันโลหิตสูงจากรากระย่อม ยารักษามะเร็งในเม็ดเลือดจากแพงพวยฝรั่ง ยารักษาแผลเรื้อรังจากใบบัวบกยารักษาโรคแผลในกระเพาะอาหารจากสมุนไพรเปล้าน้อยของไทย เหล่านี้ได้กระตุ้นความสนใจของชาวโลก ให้หันกลับมาสู่การรื้อฟื้นใช้ประโยชน์สมุนไพรอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่ง และถ้าจะกล่าวถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ทรงคุณประโยชน์มากมาย เป็นได้ทั้งอาหารหรือเอามาทำเป็นตัวยาบำบัดรักษาโรคก็ยิ่งดีนั่นก็คือมะพร้าวครับ นอกจากเนื้อและน้ำในลูกมะพร้าว ที่มีรสชาติอันโอชะแล้วเนื้อของมะพร้าวยังสามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมัน สำหรับทำการรักษาโรคแล้วก็บำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดี เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมชาวพม่าทั้งผู้หญิงผู้ชายเมื่อแก่ตัวลงไม่ค่อยจะมีผมหงอกเหมือนอย่างชนชาติอื่น ก็เพราะชาวพม่าส่วนใหญ่นิยมใช้น้ำมันมะพร้าวหมักผมแล้วก็ชโลมผมของตัวเองอยู่เป็นประจำ การนวดตัวด้วยน้ำมันมะพร้าวเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านาน โดยมีการบันทึกไว้ในตำราต่างๆเช่น ตำราอายุรเวทซึ่งเป็นตำราที่เก่าแก่ที่สุดอันหนึ่งของมนุษยชาติ ที่มีประวัติการใช้มาไม่ต่ำกว่า สี่พัน ปีในประเทศอินเดีย ได้มีการแนะนำให้นวดตัวด้วยน้ำมันมะพร้าวเพื่อช่วยปรับสภาพผิวหนังกระตุ้นการทำงานของระบบหมุนเวียนและระบบประสาท ช่วยคงความอ่อนเยาว์ของผิวหนังเนื้อเยื่อและกระดูก แต่น้ำมันที่ใช้ต้องเป็นน้ำมันที่สกัดโดยไม่ใช้ความร้อนและไม่ใช้สารเคมี ตำราโอสถพระนารายณ์ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา มีระบบการแพทย์แผนโบราณที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากโดยการจัดหายาที่ชัดเจนสำหรับราษฎร มีแหล่งจำหน่ายยาและสมุนไพรหลายแห่งทั้งในและนอกกำแพงเมือง มีการรวบรวมตำรับยาต่างๆขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การแพทย์โบราณเขาเรียกว่าตำราโอสถพระนารายณ์ มีการใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันสำหรับนวดแก้ปวดเมื่อย รักษาโรคกระดูกรักษาแผลเน่าเปื่อย ต่อมาตำราวัดโพ ตำราวัดโพนี้เป็นตำราแบบแผนวิธีการรักษาโรคด้วยการใช้มือ หรือนิ้วกดไปตามเส้นเอ็นต่างๆของร่างกายเพื่อให้คลายจากอาการของโรค ในแผ่นศิลาจารึกมีรูปร่างคนทั้งด้านหน้าและด้านหลังพร้อมทั้งมีเส้นโยงบอกจุดตำแหน่งของเส้นเอ็นในร่างกายที่กำหนด เรียกว่าแผนหงาย ถ้าเป็นภาพจาก ด้านหลังเรียกว่าแผนคว่ำ แผนเหล่านี้ระบุตำแหน่งจุดต่างๆที่มีความสัมพันธ์กันตลอดจนระบุชื่อเส้น และจุดที่จะแก้ไขให้บรรเทาอาการของโรคต่างๆด้วยตำรานวดวัดโพ เป็นตำราที่หมอนวดผู้ศึกษาเล่าเรียน ได้นำมาใช้ได้ผลดีมีประสิทธิภาพรักษาให้หายจากอาการของโรคได้จริง จึงได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางเป็นที่ยอมรับ และก็แพร่หลายเป็นที่รู้จักกันดีทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ประสบการณ์ความเชื่อในการใช้น้ำมันมะพร้าวรักษาโรคมะเร็ง ครั้งหนึ่งท่านผู้หญิงบุญหลงภริยาของพลตรีพระยาพหลพลพยุหเสนา ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตายแล้วฟื้น ซึ่งหายป่วยจากมะเร็งอย่างน่าอัศจรรย์ในขณะที่ท่านผู้หญิงบุญหลงมีอายุได้หกสิบแปดปี มีอาการผิดปกติเกิดขึ้นที่บริเวณลำคอตรงใต้ลิ้น ตอนแรกก็มีอาการบวมมีก้อนเนื้อโตขึ้นแล้วก็อักเสบอย่างรุนแรง ต่อมาก็เกิดแผลแตกมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลท่านได้รับความเจ็บปวดทรมานมาก เมื่อให้แพทย์นำเชื้อไปตรวจและวิเคราะห์แพทย์ก็ยืนยันว่าท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งแน่นอน วิธีการรักษาที่ดีที่สุดก็คือการผ่าตัดหรือว่าฉายแสงรังสี แต่ท่านผู้หญิงบุญหลงไม่ยอมรักษาด้วยวิธีที่แพทย์แนะนำขอรักษาด้วยวิธีของแพทย์แผนโบราณซึ่งมียาสมุนไพรเป็นยาทายากิน แล้วก็กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน แม้ว่าท่านจะกินยาสมุนไพรหลายต่อหลายขนาด แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นมีแต่ทรงกับทรุด ท่านผู้หญิงบุญหลงได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสอาหารก็รับประทานแทบไม่ได้ กล้ำกลืนได้แต่อาหารอ่อนๆจำพวกข้าวต้มและโจ๊กเท่านั้น เวลาพูดก็ยากลำบากเสียงพูดนี่อ้อแอฟังแทบไม่รู้เรื่อง และเนื้องอกตรงลำคอก็ยิ่งขยายใหญ่มีน้ำหนองไหลเรื่อยๆทำให้ท่านต้องบ้วนน้ำลายตลอดเวลา ดังนั้นท่านผู้หญิงก็ไม่ยอมไปผ่าตัดเพียงแต่รับยาเม็ดซึ่งเป็นยาแผนปัจจุบัน ระงับการแพร่ขยายของโรคมะเร็งไม่ให้ลุกลามซึ่งแพทย์เขาจ่ายให้มารับประทานด้วย ช่วงเวลานี้ท่านผู้หญิงบุญหลงก็คิดว่าคงจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันท่านก็คิดย้อนรำลึกถึงการดำเนินชีวิตที่ผ่านมา ตัวท่านไม่เคยกระทำกรรมเลวเลย ดำรงตนอยู่ในสัมมาอาชีพมาโดยตลอดเมื่อมาครองคู่กับพลตรีพระยาพหลพลพยุหเสนา ก็ตั้งหน้าประกอบกุศลกรรมอย่างไม่เคยบกพร่อง แม้ท่านเจ้าคุณพหลพลพยุหเสนาจะครองอำนาจบริหารประเทศชาติ ท่านก็ไม่เคยใช้อำนาจหน้าที่ในการทุจริตคดโกงเบียดบังฉ้อราษฎร์บังหลวงแต่อย่างใด มีแต่เสียสละเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนเป็นสำคัญ ต่อมาคืนหนึ่งโรคร้ายได้รุมเร้าท่านผู้หญิงให้เกิดความเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส ท่านได้ย้อนคิดถึงกุศลกรรมต่างๆที่ได้ทำร่วมกับท่านเจ้าคุณ ก็อิ่มเอิบด้วยความปิติ ขณะที่ความนึกคิดเปี่ยมด้วยกุศลความดีความรู้สึกของท่านก็ดับวูบลงในฉับพลัน ระหว่างนั้นท่านผู้หญิงก็ได้ไปท่องเที่ยวยังภพภูมิอื่นๆและเมื่อท่านได้ฟื้นตื่นขึ้นมาไม่นานก็มีคนมาเล่าให้ท่านผู้หญิงฟังว่าที่วัดบางพลีใหญ่ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ชื่อหลวงพ่อโตหรือว่าหลวงพ่อเนื้อนิ่มรักษาโรคร้ายให้หายได้ ท่านผู้หญิงก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส ก็เลยตัดสินใจไปขอความเมตตาจากหลวงพ่อ เมื่อท่านได้จุดธูปเทียนบูชาแล้ว ก็ได้อธิษฐานจิตต่อองค์หลวงพ่อว่า ขออำนาจแห่งความศักดิ์สิทธิ์และความเมตตาของหลวงพ่อโต ช่วยให้หายจากโรคร้ายนี้ด้วยเถิด หากหลวงพ่อเมตตาก็ขอให้แสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏแก่สายตาโดยขอให้องค์พระปฏิมามีผิวนุ่มเป็นอัศจรรย์ จากนั้นท่านผู้หญิงก็ยื่นมือไปแตะที่องค์พระ ฉับพลันนั้นท่านผู้หญิงบุญหลงก็ตื่นเต้นขนลุกซู่ด้วยความปิติ เมื่อผิวโลหะที่กดนิ้วลงไปนั้นบุบบุ๋มไปตามแรงกดเหมือนหนึ่งเป็นเนื้อมนุษย์ และไม่ว่าจะกดที่ไหนกดกี่ครั้งผิวขององค์หลวงพ่อก็นุ่มนิ่มเป็นที่อัศจรรย์ไปทั้งองค์ กำลังใจของท่านผู้หญิงบุญหลงกลับคืนเต็มเปี่ยม จึงขอน้ำมนต์ของหลวงพ่อโตซึ่งก็คือน้ำมันมะพร้าวที่มีผู้มาจุดสักการะบูชานั่นเอง ดังนั้นท่านยังขออนุญาตนำเอาน้ำมันมะพร้าวกลับมาที่บ้าน แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวทาแผลมะเร็งที่โคนลิ้นและลำคอภายนอก เพียงไม่กี่วันก้อนเนื้อที่ลิ้นก็แตกทะลักออกมานอกลำคอมีก้อนหนองสีเขียวคล้ำข้นเหนียวคล้ายๆหัวฝีหลุดตามออกมาด้วย ท่านผู้หญิงบุญหลงใช้น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมนต์หลวงพ่อโตทาไปอีก ก้อนเนื้อมะเร็งก็ค่อยๆยุบลงไปแล้วก็แผลที่ลำคอก็แห้งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแผลภายนอก แผลภายในหายสนิทไม่มีแม้แต่รอยแผลเป็น ท่านผู้หญิงหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานของโรคมะเร็งอย่างเหลือเชื่อในที่สุดครับ